นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะได้แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยันจะพาทุกคนมาทำนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ส่วนผสมก็มีไส้สตรอเบอรี่นะคะ แบบกวนนะคะ ใครจะใช้เป็นสตรอเบอรี่สดก็ได้ค่ะ ถ้าใช้เป็นสตรอเบอรี่สดเราก็ต้องเอามากวนอีกทีนึงนะคะ ยันใช้ทั้งหมด สี่ร้อย กรัม แล้วก็นมรสจืดค่ะ สี่กล่องค่ะ จากนั้นเราก็จะนำสตรอเบอรี่ไปทำให้เขาอ่อนตัวลงกันนะคะ เราใส่สตรอเบอรี่ลงไปในกระทะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนสตรอเบอรี่ให้กระจายตัวแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำเฮลูบอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สีสตรอเบอรี่ของเราจะได้เข้มนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมากวนนะคะ ใช้ไฟปานกลาง กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำเขาจะเดือดนะคะ พอไส้สตรอเบอรี่ของเราเดือดประมาณนี้นะคะ เราก็ปิดไฟลงได้เลยค่ะ จากนั้นก็ไปพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ หลังจากที่เราพักไส้ให้เย็นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหยอดใส่ขวดกันค่ะ ใช้ไม้ตะเกียบนะคะ ดันเขาลงไปแบบนี้ค่ะ เขาจะได้ไม่ติดขอบขวดเยอะนะคะ ปริมาณการใส่ไส้ก็คือเอาที่เราชอบนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เรานำไปแช่ในน้ำแข็งนะคะ สักประมาณ สิบ นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำนมมาเทใส่ขวดกันค่ะ ค่อยๆเทนมลงไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไส้สตรอเบอรี่ของเราจะแตกขึ้นมานะคะ ไม่ต้องใส่นมลงไปจนเต็มนะคะ เราจะเหลือช่องว่างเวลาเราจะเขย่านะคะ ไม่งั้นถ้าเราใส่เต็มเขาจะเขย่าไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เย็นก็จะทำให้เสร็จหมดเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ทั้งหมด ห้า ขวด พอดีเลยค่ะ ไม่ขาดไม่เกินนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำเข้าไปแช่ตู้เย็นนะคะ ถ้าเราจะกินเราก็จะเขย่าเขาก่อนนะคะ เขย่าให้เขาให้ไส้สตรอเบอรี่เขาแตกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้ากินไม่หมดนะคะ เขาจะอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ